สู่ทางแห่งสันติสุขอันไพบูลย์ หลวงปู่เทศ เทศรังสี หรือพระนิโรธรังสีคัมภีร์ปัญญาจารย์ วัดหินหมากเป้ง อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ท่านมีบุคลิกราศีอันเอิบอิ่มด้วยบุญบารมีธรรม มีความเยือกเย็นสงบนิ่ง มีจริยานุวัตรเปี่ยมด้วยความเมตตากรุณา ท่านเป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนอย่างกว้างขวาง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เป็นดวงประทีปที่ส่องแสงให้ความสว่างในทางธรรม แห่งลุ่มแม่น้ำโขง นำความปิติแก่ผู้ได้ฟังธรรมโอวาทของท่านโดยทั่วหน้า หลวงปู่เทศ เทศรังสี เดิมชื่อเทศ นามสกุลเรี่ยวแรง เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2445 ณ บ้านนาสีดา อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี เมื่ออายุได้ 9 ขวบ ได้ติดตามพี่ชายคนโตซึ่งบวชเป็นพระที่บ้านนาสีดา ไปเรียนหนังสือในวัดนั้นได้ 3 ปี พระภิกษุคำดีพี่ชายก็ลาสิกขาไป แต่ท่านยังมีความผูกพันอยู่กับวัด ได้ทำหน้าที่ไวยาวัจกรระหว่างพระกับชาวบ้านต่อ เป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านโดยทั่วไป บิดาของท่านเองก็เป็นผู้ที่ใฝ่ในทางธรรม รักการบุญการกุศล เมื่อเห็นท่านสนใจในพระศาสนา บิดาก็มักใช้เวลาว่างในตอนกลางคืน สั่งสอนคติโลกและคติธรรมให้ฟังอยู่เสมอ ปีพุทธศักราช 2459 พระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม และพระอาจารย์คำ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ ได้เดินลุกขมูลไปถึงบ้านนาสีดา ปฏิปทาและการปฏิบัติของพระอาจารย์สิงห์ เป็นที่เคารพเลื่อมใสศรัทธาของบิดาท่าน และหลวงปู่เทศยิ่งนัก ท่านพระอาจารย์สิงห์ ได้สอนภาวนาบริกรรมพุทโธเป็นอารมณ์ให้ จนรวมเป็นสมาธิ ได้รับรสชาติแห่งความสงบ ในกรรมฐานภาวนา ท่านจึงเริ่มทำกรรมฐานเองตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ท่านพระอาจารย์สิงห์และพระอาจารย์คำ พำนักอยู่ที่บ้านนาสีดาประมาณ2 เดือนเศษ เมื่อเข้าพรรษา ท่านจึงเดินทางไปจำพรรษาที่อำเภอท่าบ่อ ซึ่งหลวงปู่เทศได้ติดตามไปปรนนิบัติ ยามว่าง ท่านอาจารย์สิงห์ได้เมตตาสั่งสอนหนังสือและอบรมภาวนาให้ ครั้นออกพรรษา ท่านได้ลาบิดามารดา ออกเดินลุกขมูลติดตามพระอาจารย์สิงห์ไป การเดิน ต้องลุยน้ำ ลุยโคลน บุกป่า ผ่านจังหวัดอุดรธานี ขอนแก่น มหาสารคาม ไปจนถึงอำเภออำนาจเจริญ จังหวัดอุบลราชธานีณที่บ้านเค็งใหญ่ อำเภออำนาจเจริญนี่เอง หลวงปู่เทศได้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุได้18 ปี โดยมีพระอาจารย์ลุยเป็นพระอุปัชฌาย์ และเมื่อบรรพชาแล้ว ก็ได้พำนักอยู่ที่วัดสุทัศนาราม ปีพุทธศักราช 2466 เมื่ออายุได้ 22 ปี ได้อุปสมบทที่วัดสุทัศนาราม หลวงปู่เทศ ได้มีโอกาสออกเดินธุดงค์อีกครั้ง โดยที่พระอาจารย์สิงห์เป็นผู้นำธุดงค์ หลวงปู่เทศ ได้มีโอกาสพบพระบุพาจารย์ทางสายวิปัสสนาคือ พระอาจารย์เสากันตสีโล และพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ ที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี มีโอกาสได้ฟังคำสอนของพระอาจารย์มั่นอยู่2 คืน ซึ่งเป็นคำสอนที่ท่านได้รับด้วยความเมตตา เป็นที่ซาบซึ้งใจอย่างยิ่ง พระภิกษุเทศ เป็นผู้ฝักใฝ่ในการวิเวก ได้ธุดงค์ไปในป่าเขาถ้ำสูง แม้เป็นที่ร่ำลือว่ามีสัตว์ร้าย ก็มิได้ท้อถอย เมื่อเกิดความลังเลสงสัยในการปฏิบัติ ก็รีบเร่ง ที่จะมุ่งหาครูบาอาจารย์ คือพระอาจารย์มั่น แม้จะต้องใช้ความอดทนและความยากลำบากในการติดตาม ก็มิได้มีความท้อถอยแต่ประการใด คงติดตามจนได้พบ ได้ศึกษาอุบายภาวนา กำหนดพิจารณาอยู่เฉพาะกาย ให้เห็นเป็นอสุภะ เป็นธาตุสี่ ด้วยสติ ทั้งกลางวัน กลางคืน ตลอดเวลาโดยแน่วแน่ หลังจากแก้อุบายสำเร็จแล้ว หลวงปู่เทศ ได้ใช้เวลาตลอดชีวิตของท่านจนปัจจุบัน ในการเดินธุดงค์ในถิ่นต่างๆ ทางเหนือ อีสาน แม้ในภาคใต้ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่มีพระธุดงค์ในสายพระอาจารย์มั่นออกไปเผยแพร่ที่จังหวัดภูเก็ต ท่านก็มีเมตตา อยู่อบรมสั่งสอนประชาชน เป็นเวลาถึง15 ปี ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ เป็นพระราชาคณะสามัญฝ่ายวิปัสสนา ที่ พระนิโรธรังสีคัมภีร์ปัญญาจารย์ เมื่อปีพุทธศักราช 2500 และได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะจังหวัดกระบี่ ภูเก็ต พังงา ฝ่ายธรรมยุต เมื่อปีพุทธศักราช 2507 และได้ลาออกในปีนั่นเอง กลับไปแสวงหาวิเวก ที่ถ้ำขาม แห่งพระอาจารย์ฟั่นอาจารโร ที่จังหวัดสกลนคร ครั้นออกพรรษาปีพุทธศักราช 2507 หลวงปู่เทศ ได้ธุดงค์จากถ้ำขาม มายังวัดหินหมากเป้ง ซึ่งมีสถานที่เป็นสัปปายะ อากาศดี วิเวก เหมาะแก่การบำเพ็ญความเพียร หลวงปู่เทศ ท่านเป็นที่พึ่งทางใจของบรรดาศิษยานุศิษย์และสาธุชน ที่เคารพเลื่อมใสศรัทธาในจริยานุวัตรของท่าน เมื่อเห็นว่า ท่านจำพรรษาที่ใด ต่างก็ตามไปทุกที่ และในครั้งนี้ก็เช่นกัน เมื่อได้มาเห็นสถานที่วัดหินหมากเป้ง ซึ่งเหมาะแก่การปฏิบัติธรรม จึงช่วยกันหาทุนมาสร้างเสนาสนะสิ่งก่อสร้างต่างๆ จนสำเร็จเป็นวัด ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2513 วัดหินหมากเป้ง ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย การคมนาคมไปมาในปัจจุบันสะดวกสบาย เมื่อมองจากในวัด จะเห็นทิวทัศน์งดงามของสองฝั่งลำน้ำโขง ภายในวัด ร่มรื่นด้วยแมกไม้ธรรมชาติ กุฏิเสนาสนะจัดสร้างอย่างเป็นระเบียบ สมกับเป็นวัดป่าอรัญญวาสี คำว่าหินหมากเป้ง เป็นชื่อก้อนหินสามก้อนซึ่งตั้งเรียงรายกันอยู่ริมแม่น้ำโขงที่หน้าวัด อันมีรูปลักษณะคล้ายลูกตุ้ม เครื่องชั่งทองคำสมัยเก่า หมากเป้ง เป็นภาษาอีสาน ใช้เรียกผลไม้ที่เป็นลูกเช่นหมากม่วงหมากพร้าว ในอดีตย้อนหลังประมาณ40 ปี สถานที่แห่งนี้เป็นป่าทึบ มีทั้งสัตว์ร้ายและเชื้อไข้มาลาเรีย ห่างจากผู้คนสัญจรไปมา พระธุดงค์ ที่ต้องการทดสอบความกล้าหาญของจิตใจแล้ว จะต้องมาภาวนาณที่นี้ ศาสนสถานสำคัญภายในวัดได้แก่พระอุโบสถ ภายในประดิษฐานพระพุทธปฏิมาประธานที่งดงาม อุโบสถหลังนี้ ทำพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2515 โดยเจ้าประคุณสมเด็จมหาวีระวงศ์พิมพ์ และภูพัทธสีมา เมื่อวันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2516 มณฑป เป็นสถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปพระบรมสารีริกธาตุ นับเป็นสิ่งก่อสร้างที่มีความงดงามเป็นพิเศษ ด้วยความตั้งใจ จะให้เป็นศิลปะแห่งลุ่มแม่น้ำโขงของยุคสมัยโดยเฉพาะ ด้านข้าง เป็นศาลา ประดิษฐานรูปเหมือนของหลวงปู่เทศ ซึ่งศิษยานุศิษย์และผู้มีจิตศรัทธา ได้สร้างไว้สักการะเทิดทูนคุณธรรมสัมมาปฏิบัติของท่าน ที่วัดหินหมากเป้ง มีหินขนาดใหญ่ก้อนหนึ่ง ซึ่งสามารถใช้แรงโยกให้เคลื่อนไหวได้ วัดหินหมากเป้ง ได้รับเลือกเป็นวัดพัฒนา เมื่อปีพุทธศักราช 2522หลวงปู่เทศในวัย 84 ปี นับแต่อุปสมบทเป็นเวลา 62 พรรษา ท่านได้บำเพ็ญแต่ภารกิจสิ่งที่เป็นประโยชน์เพื่อผู้อื่นตลอดมา ได้ออกธุดงค์ตั้งแต่อุปสมบทได้พรรษาแรก ได้ติดตามครูบาอาจารย์ ประกอบกิจวัตร และตั้งใจฝึกหัดตามคำสอนโดยลำดับ เมื่อบำเพ็ญเพียรภาวนาแล้ว ท่านได้รับภาระต่อจากครูบาอาจารย์ ในการอบรมสั่งสอนประชาชนต่อมา อันถือเป็นภารกิจที่แท้จริงที่ท่านได้กระทำ นับตั้งแต่บวชในพุทธศาสนามิได้ขาดตลอดเวลา แม้ในปัจจุบัน ท่านก็ยังคงเคร่งครัดในวัดปฏิบัติ ทุกเช้าท่านจะออกบิณฑบาต แม้จะมีอุปสรรคใดๆ ท่านก็มิได้ท้อถอย สนองต่อศรัทธาของบรรดาสาธุชนโดยสม่ำเสมอ ตลอดจนเป็นดวงประทีปทางปัญญา แก้อุบายไขปัญหาต่างๆ แก่ผู้มาแสวงหาความวิเวกในการปฏิบัติธรรม มิได้ว่างเว้นในแต่ละวัน ธรรมเทศนาของท่าน เป็นที่จับใจ จริยานุวัตรที่นุ่มนวล กอบด้วยความเมตตาของท่าน เป็นสิ่งที่นำพาศรัทธาของผู้มุ่งปฏิบัติความเพียร ได้บรรลุถึงอมตะสุขและความสงบอย่างแท้จริง ธรรมเทศนาของท่าน เป็นที่จับใจ จริยานุวัตรที่นุ่มนวล กอบด้วยความเมตตาของท่าน เป็นสิ่งที่นำพาศรัทธาของผู้มุ่งปฏิบัติความเพียร ได้บรรลุถึงอมตะสุขและความสงบอย่างแท้จริง
ก็ต้องการอยากจะ ให้แผ่นดินของเราให้เป็นแผ่นดิน ทองแผ่นดินธรรม มันก็อยู่ที่ตัวของเราซะก่อนสิแผ่นดินตัวของเราเนี่ยซะก่อน แผ่นดินนั้นมันไม่เป็นทองเป็นธรรมอะไรหรอก ถ้าตัวของเราไม่เป็นธรรมตัวของเราไม่เป็นทองมันก็ไม่เป็นนะของคนนั้น แผ่นดินธรรมดาธรรมดามันก็อยู่ ธรรมดาแต่ไหนแต่ใดมา เราเกิดมา กี่ภพกี่ชาติมันก็อยู่อย่างนั้นแหละ เราไม่เป็นแผ่นดินทองเป็นธรรมอะไรแล้ว ตัวของเรานี่นะเกิดมา ควรที่จะทำตัวของเราว่าเป็นแผ่นดินทองเป็นธรรม แผ่นดินทองนั่น คือตัวของเราเป็นแผ่นดินเนี่ยแผ่นดินนั่นหนึ่งคือดินน้ำไฟลมตัวของเรา มีครบมูลบริบูรณ์หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ทำให้เป็นทองเป็นธรรมขึ้นในแผ่นดินอันนี้แล้ว ทำยังไงจะเป็นทองเป็นธรรม เป็นธรรมนั่นคือว่า เราทำตัวของเรานั้น ให้มันสุจริต ซื่อตรงต่อกันและกัน นั่นแหละแผ่นดินมันจะเยือกเย็นมันจะเป็นธรรม <coughs> ให้มีธรรมะ คือว่าธรรมะนะคือ ศีลห้าประการ อยู่ในตัวของเราทุกผู้ทุกคน แผ่นดินอันนี้ก็ราบรื่นหมด ลองดูขันหากว่าแผ่นดินอันนี้มีศีลธรรมมาทุกผู้ทุกคนแล้วราบรื่นหมดไม่มีเบียดเบียนอิจฉาพยาบาทซึ่งกันและกัน อันนั้นแหละเป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองแท้แล้วนะ เราอยากจะให้แต่แผ่นดินนู้นเป็นธรรมเป็นทองไม่เป็นหรอกตัวของเราไม่เป็นซะก่อน มันจะเป็นได้ยังไง ต่างคนต่างก็ มีอิจฉาพยาบาทคิดโกรธเกลียดซึ่งกันและกันไม่ปองดองสามัคคีซึ่งกันและกัน มันจะเป็นธรรมเป็นทองได้อย่างไร แผ่นดินธรรมเป็นทองมันต้องเอาตัวของเราซะก่อนทุกๆคนเนี่ยพากัน ทำตัวเราให้ดีหมดทุกคนแล้วอันนั้นจะเป็นมันจึงจะเรียบร้อยแผ่นดินนั่นจึง อย่างพระองค์อย่างท่านเทศว่า ศาสนาพระศรีอานมาเกิดขึ้นมาเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วนั้น ศาสนาเรียกอ่านเนี่ยผู้คนเรียบหมด มีศีลห้าศีลแปดครบบริบูรณ์ มีศีลธรรม มั่งมูลบริบูรณ์หมดเรียกว่า แผ่นดินราบเหมือนกับนากองชัยท่านว่างั้น แท้ที่จริงนั่น อันตัวของเรานี่แหละ มันจะราบจะเรียบเป็นแผ่นดิน มันราบเรียบเหมือนกับนากอง ชัยกับตัวของเรานี่แหละทุกๆผู้คน ไม่ว่าเด็กไม่ว่าเล็กผู้น้อยผู้ใหญ่ มันมีศีลธรรมเสมอมันก็เรียบจนเลยที จะเอาไงกันอีก
วัดหินหมากเป้ง จะมีผู้มาบำเพ็ญกุศล มาสักการะพระสุปฏิปันโนผู้ทรงศีล มาบำเพ็ญความเพียรปฏิบัติธรรมอยู่เสมอ ทุกยามค่ำ วันธรรมสวนะ พระภิกษุและสามเณร จะสวดมนต์ทำวัดในอุโบสถ ส่วนแม่ชี อุบาสก อุบาสิกา สาธุชน
อาศัยฐาน
จะสวดมนต์ทำวัดที่ศาลาการประเรียน
เราแยกกายกับจิต
จากนั้น
จิต
พระอาจารย์ชัยชาญชัยธรรมโม
มอง
จะแสดงพระธรรมเทศนา แนะนำการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน
ซึ่งปรากฏ
เมื่อมีศีลและสมาธิที่ตั้งมั่น
สมมติบัญญัติ
ย่อมนำไปสู่ปัญญา
เพราะ
พระธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า
เป็นเรา
เป็นสัจธรรม
แยกออกแล้วกายนี้ไม่
ที่พิสูจน์ได้ด้วยกาลเวลา
ซึ่งปรากฏ
และการปฏิบัติ
ตัวของเรานี้ ถ้าเรามองหนักๆเข้า มันจะได้แง่คิด แท้ที่จริงกายนี่ก็คือธาตุสี่ ธาตุสี่ที่ประชุมขึ้นมา แล้ว เกิดขึ้นมาแล้ว มันมีการแก่มีการเจ็บ และมีการตาย ในที่สุด
เมื่อกล่าวถึงวัดหินหมากเป้ง สาธุชน ย่อมระลึกถึงหลวงปู่เทศเทศรังสี เช่นเดียวกับที่กล่าวถึงหลวงปู่เทศเทศรังสี ก็ย่อมคิดถึงวัดหินหมากเป้ง หลวงปู่เทศ เป็นผู้มีคุณูปการแก่พุทธศาสนิกชนเป็นอันมาก แรงศรัทธาของสาธุชน ที่หลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย ต่างได้รับความเบิกบาน ชุ่มชื่นใจ เมื่อได้สดับตรับฟังธรรมโอวาทของท่าน หรือเพียงได้เห็น ได้เคารพนบไหว้ท่าน ขอกุศลบุญญราศีของท่าน เป็นมิ่งขวัญของศิษยานุศิษย์และสาธุชนตลอดไป ให้สมกับที่ท่านได้เป็นประทีปส่องทางธรรม แห่งลุ่มน้ำโขง ธรรมโอวาทของหลวงปู่เทศเทศรังสี ผู้มีศรัทธา มีความเพียร มีความอดทนกล้าหาญ ประกอบความเพียร รักษาความดีนั้นๆไว้ตลอด จึงจะสามารถขจัดกิเลสให้หมดสิ้นไปได้
วันจันทร์ที่ 7 ตุลาคมนี้ ต่อจากข่าวภาคแรก โปรดคอยติดตามชม ประวัติเรื่องราวของมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทย นอกจากนั้น ท่านจะได้ชมตำหนักที่ประทับของรัตนกวีเอกของไทย และสิ่งที่น่ารู้อีกหลายอย่าง อย่าลืมชม สารคดีชุด ของดีในบ้านเรา ทางช่อง 5